มาเบิ่งรังต่อพี่น้องเอ้ยบักใหญ่ครับผม ผมบ่เคยเห็นครับ ครั้งแรกในชีวิตเด้ครับผม รังต่อของแท้เลยครับผมนี่ ปู่เราว่าเอามาจากสวนยางครับ โยมเพิ่นเอามาให้มื้อเช้านี่วะครับผม สดๆร้อนๆเลยครับผม มาถวายวัดครับผม เพิ่นว่าเอามาจากสวนยางนะครับผม แม่บ่มีหรอกครับ เป็นรังเปล่าครับผม รังใหญ่อีหลีครับ รังใหญ่อีหลีครับผม สุดยอดอีหลีครับผม เพิ่งจะเคยเห็นครับ เข้าไปในวัดพอดีครับผม เข้าห้องน้ำเลยไปเบิ่ง เพิ่นเอามาถวายวัด เพิ่นเฮ็ดบุญนั่นผะเหวดครับผม วันที่ 19 20 นี่แหละครับผม บุญผะเหวด เพิ่นได้มาถวายวัด เออ ใกล้ได้ มันจะเอามาได้บ่วะติ เป็นหัวพญานาคบ่ได้อยู่นี่ ลูก
โอ้ย ทางเทิงหมดหัวพบอยู่พุ่น
หรือว่าเพิ่นบ่ตั้งใจสิกินสิพ่อ หรือว่าตั้งใจ
รังต่อพี่น้องรังใหญ่ๆ
อ้าว ครับ ต่อแท้เลยครับ มันสิโดนอยู่นี่หลายปีเลยเนาะ
ปลายาง โอ้ ปลา
โอ้ ปลาอย่างพาราบ่ครับ พวกนี้อยู่ หายาก หายาก ผมบอกครับ ผมมันขายของอยู่อุดรนี่แหละ คนซื้ออยู่ไส คนขายอยู่นี่ อันบอก
คนขายมาแล้วละคนซื้ออยู่ไส คนซื้ออยู่ไส คนซื้ออยู่ไส อยู่ไส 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 ไส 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 คนซื้ออยู่ไส คนเบิ่งซื้อไหมจ๊ะ นั่งอยู่สิซื้อบอ ทางบ้านซื้อบอ ออนไลน์ซื้อบอ ใจ QR code ก็ได้เนาะ แม่ค้านี่ทันสมัย ง่ายๆ บ่ยาก ส่งเงินมาเอาของไป คันรัก